นะทุกคนพ่อค้าเราของเพื่อนมาดูสวนผักกันนะคะ ผมก็สวัสดีกล้องหน่อยเร็วถุง สวัสดีกล้องหน่อยเออเก่งมากเก่งมากเก่งมากเออเก่งมาก เพื่อนๆนี่ถุงเงิน คุณป้าถุงเงินมายินดีต้อนรับแล้ว นี่ อันนี้เป็นผัก แฟงหรือฟักเนี่ยเพื่อนนี่ โฟกัสไม่เอ่ย มีผักหลายอย่างเลยนะเพื่อนนี่ ไข่ดาวสวัสดีกล้องหน่อยเร็วไข่ดาว สวัสดีกล้องสวัสดีกล้องเออ ปลูกทีมงาน เร็วเร็ว มาคุณหนู นี่ เพื่อนนี่ ลูกสาวตัวน้อยของพ่อเองนี่เจ้าหมาตัวน้อยไข่ดาว ถุงเงิน ถุงเงินสวัสดีกล้องหน่อยเร็วถุง เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆนะคะ นี่ริมคลองแม่น้ำ อากาศยามเช้า เดี๋ยวพาไปดูพวกพริกด้วยนะคะเพื่อน แป๊บหนึ่ง ไข่ดาวตามมาไข่ดาว ตามมาไข่ดาวตามมา สายมา สายน้อย มีใบเพรามี ผักหลายชนิดเลยค่ะเพื่อน ใส่อินทรีย์ แดด อากาศยามเช้าค่ะเพื่อน นี่ผักชีใบใหญ่นะคะเพื่อนนี่ อืม ผักบุ้ง มีต้นข่าก็มีนะคะเพื่อนนี่ ตรงนี้คือต้นตะไคร้นะคะเพื่อนนี่ นี่ ดอกแคต้นดอกแค มีฟักทองก็มีนะคะเพื่อนนี่ ระวังระเบิด เออ นี่ให้ดูพริกก่อนเลยเพื่อนนี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ นี่พาดูสวนผักแล้ว ถ่ายคลิป YouTube <laughs> นี่เป็นที่ที่หนูสวนนะคะนี่ ผักบุ้งจีน ต้นดอกแค ไปนะบ๊ายบาย เดี๋ยวมีถ่ายคลิปอย่างอื่นต่อนะคะ บายนะ วันที่ไฟโฟ